จะออกเสียงว่า can't or can't อันไหนกันแน่ เสียงย่อปฏิเสธคืออะไรบ้าง มาฟังกันเลยค่ะ Hi hi this is Gee. Welcome back to my channel, Vanilla English Channel. So today I've got contractions for you. We are going to focus on pronunciation especially. วันนี้เราจะโฟกัสหรือว่าจะเน้นไปที่การออกเสียงนะคะ เป็นคำปฏิเสธในภาษาอังกฤษเนาะ ก็คือคำที่เป็นคำย่อเนี่ยกี่ทำไว้แล้วคำย่อเช่น I am เป็น I'm she is เป็น she's อะไรพวกนี้นะคะ ย่อกับประธานนะ ถ้าใครอยากจะดูเพื่อทบทวนนะคะ ก็คลิกได้เลย ถ้าเป็น YouTube ก็คลิกด้านบนนี้นะ แล้วก็ Facebook เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะพูดถึงคำย่อที่เป็นปฏิเสธเออเพราะว่าหลายครั้งเนี่ยกีเห็นว่าหลายคนรู้สึกไม่มั่นใจว่าออกเสียงยังไงกันแน่ เวลาที่มันย่อเออเวลาคำเต็มเนี่ยค่อนข้างมั่นใจหรือว่าพูดได้อะไรอย่างนี้ แต่พอเป็นคำย่อนะคะ ก็จะเริ่มรู้สึกไม่แน่ใจนะคะ แล้วความไม่แน่ใจแล้วการพูดหรือว่าออกเสียงไม่ได้เนี่ยมันทำให้เราฟังฝรั่งไม่ทัน ดังนั้นนะคะ กี่เน้นมากเลยว่าให้ทุกคนฝึกเสียงย่อไปเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวออกเสียงไม่ยากนะคะ แล้วก็พยายามใช้ตัวย่อให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยให้เราเนี่ยฟังฝรั่งรู้เรื่อง แล้วก็พูดกับเขาทันด้วยนะ เรามาเริ่มกันเลยคำที่หนึ่งนะคะคือ will นะ will ถ้าเป็นปฏิเสธก็คือ will not นะคะ ออกเสียงตัวย่อคือ won't won't ตัวนี้มีคนสับสนระหว่างคำว่า want กับคำว่า won't นะคะ อันนี้เป็นสระ o นะคะ o นะ won't won't นะคะ ถ้าเป็นคำว่าต้องการจะออกเสียงว่า want want สระ o นะคะ คนละสระนะ เอาอีกที่ won't I won't go tomorrow อืมแบบนั้นนะคะ and this word can นะคะคำว่า can เนี่ย จริงๆ กีทำคลิปแยกไว้แล้วนะว่า จริงๆ มันไม่ได้ออกเสียงว่า can นะคะ เวลาที่เราพูดเร็วๆ พูดใน conversation นะคะ ก็ใครยังไม่ได้ดูเดี๋ยวกีแปะลิงก์ให้เช่นกัน <laughs> นะ อันนั้นเป็นแบบประโยคบอกเล่านะคะ แต่ตัวนี้เป็นเสียงปฏิเสธ โอ้โห ปวดหัวกับคำนี้มากนะคะ จะออกว่า can't หรือจะออกว่า can't ออกว่าจะได้กันแน่ <laughs> นะคะ จริงๆ แล้วออกได้ทั้งสองแบบเลยค่ะ เลือกได้เลยนะคะ ถ้าเป็นแบบ British นะคะ ออกแบบอังกฤษ หรือว่าออกแบบ Australian ออกแบบ South African นะคะ ก็จะออกเป็นสระอานะคะ ก็คือ can't can't นะ หรือถ้าออกแบบ American นะคะ ก็จะออกเป็นสระแอนะคะ เป็น can't can't แบบนี้ อ่า ได้ทั้งสอง โอเคปะ Next do not อ่า เวลาย่อนะคะ ออกเสียงให้มั่นใจไปเลย ออกเสียงว่า don't don't สระโอนะคะ ไม่ใช่ don't don't ไม่ได้นะจ๊ะ ไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่เสียงภาษาอังกฤษจริงๆนะคะ อันนั้นอาจจะเป็นคนไทยมาปรับสระเองนะคะ ดังนั้นถ้าเป็นภาษาอังกฤษจริงๆ จะต้องออกเสียงว่า don't don't I don't like it บางครั้งเราออกเสียง t ด้านหลัง หรือบางครั้งเราไม่ออกก็ได้นะคะ ทิ้งเสียง t ไปเลย เช่นเมื่อกี้กีพูดว่า I don't like it I don't like it เห็นไหมคะ don't ไม่มีตัว t อ่านะคะ ได้เหมือนกัน แล้วคำนี้ล่ะ โอ้โห โอ้โห ยากเหมือนกัน นักเรียนกี่นักศึกษากี่ร้ายคนเลยนะคะ ไม่รู้จะออกเสียงยังไงเวลาเป็นตัวย่อนะคะ did not นะ อันนี้ออกเสียงได้ แต่พอย่อปุ๊บ did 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 อะไรกันแน่ <laughs> นะคะ ออกเสียงว่า didn't didn't อันนี้แบบออกเต็มๆเลยนะ didn't เออ มีตัวดอเด็กดอเด็กดทีข้างหลังอีกนะคะ didn't มีสองพยางค์นะคะ แล้วลงท้ายด้วยตัว t didn't didn't ทีนี้เวลาที่มันเป็น conversation อันเนี้ยเป็นสิ่งที่กี่บอกคนทุกคนเลยที่อยากจะเรียนภาษาอังกฤษนะว่า เราต้องรู้ว่าเวลาที่เขาออกแบบทางการแบบเต็มแบบเต็ม steam เนี่ยโอเคออกชัดๆ พูดชัดเจนอย่างเงี้ยมันต่างกับเวลาที่เขาพูดจริงๆใน conversation นะคะเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะออกเสียงแบบไหนนะคะแล้วมันก็ถูกทั้งหมดนะเช่น didn't อันเนี้ยเต็มๆนะแต่ถ้าเวลาเขาพูดเร็วๆอย่างเงี้ยอย่างเช่นกีบอกว่ากีไม่ได้ไปช้อปปิ้งเมื่อวานนะคะกีจะบอกว่า I didn't go shopping yesterday. I didn't go shopping yesterday. สังเกตไหมกีพูดว่าอะไร I didn't go <laughs> ใช่ มันไม่ใช่ didn't go แต่มันเป็น I didn't go didn't go นะคะเป็น didn't <laughs> เป็นออ่างนะคะเป็นออ่าง didn't didn't ลองพูดดูนะ Speak with me. I didn't go shopping yesterday. I didn't go shopping yesterday. ส่ายหัวด้วยให้ความหมาย I didn't go shopping yesterday. ใช่ เวลาที่เราสังเกตนะคะ ดูเลยว่าฝรั่งเขาออกเสียงเนี่ย บางทีเขาหดเสียงเขาอะไร เลียนแบบไปเลย ไม่ต้องซีเรียสว่าจะต้องแบบ โอ้โห เป๊ะเป๊ะอะไรอย่างเงี้ย มันออกได้หลายแบบนะคะ โดยเฉพาะแบบ conversation สนทนาเนี่ยไม่ต้องซีเรียส โอเค Next does not นะคะ ย่อเป็น doesn't doesn't นะตัวนี้เนี่ยมีแบบเดียวก็คือ doesn't นะคะ แต่ว่าออกเสียง t หรือไม่ออกเสียง t ก็ได้เหมือนกันนะคะ For example, she doesn't eat durians. She doesn't eat durians. เห็นไหมกีตัดตัว t ออกนะคะ doesn't eat durians นะคะเขาเป็นคนที่ไม่กินทุเรียนปกติเขาไม่กินนะคะ เราก็จะใช้ doesn't. Next, would not นะคะย่อเป็น wouldn't wouldn't. I wouldn't go.
I wouldn't go นะคะ wouldn't สามารถเป็นอดีตของ will ได้นะคะ ดังนั้นประโยคนี้อาจจะหมายถึงว่า ฉันจะไม่ไปเล่าเรื่องในอดีตอ่าถ้าเป็นอย่างนี้อย่างนั้นนะ ฉันจะไม่ไป I wouldn't go นะคะ ก็ออกเสียงเป็น wouldn't อ่าคำว่า is นะคะ is กับ are นะ เวลาใช้ am เนี่ย เราจะไม่ย่อถูกไหม เราจะย่อกับประธานนะคะ คือ I'm not I'm not นะคะ ไม่ใช่ I amn't <laughs> amn't ไม่มีนะคะ ดังนั้นตัวนี้ตัว is นะย่อ แล้วก็ตัว are ย่อได้นะคะ is not หรือว่า isn't isn't นะคะ isn't แล้วก็อีกตัวหนึ่ง are not เป็น aren't aren't นะคะ aren't หรืออีกแบบหนึ่งนะคะ บางคนจะเห็นย่อแบบนี้คือ she's not she's not เขาจะใช้ is เป็นตัวย่อกับประธานแทน แล้วก็ใช้ not เดี่ยวๆนะคะ หรือว่า they're not they're not เนี่ยเห็นไหมเขาย่อแบบเอา are เนี่ยไปติดกับ they แทนนะคะ แล้วก็คง not ไว้นะคะ เหมือนกันนะคะ เป็นปฏิเสธได้เหมือนกัน เราจะพูดว่า she isn't หรือว่า she's not ก็ได้เหมือนกัน หรือเราจะพูดว่า they aren't or they're not อ่าแบบนี้ได้ ต่อไป is am are แบบอดีตนะคะ รัวๆมากวันนี้คือแบบว่าคลิปนี้คือแบบเต็มเลยนะคะคำปฏิเสธ was not นะย่อเป็น wasn't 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 นะคะตัวนี้ไม่ค่อยมีปัญหาแต่ตัวถัดไปนะ <laughs> มีปัญหานิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าหลายคนไม่มั่นใจออกเสียงยังไงนะ were not ย่อเป็น weren't weren't โอ้ใช่สระเออนะคะ แล้วก็ลงท้ายด้วยตัวนอนหนู และลงท้ายด้วยตัว t นะคะ weren't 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 อือฮึ they weren't coming they weren't coming นะคะ ใช้ตัวนี้เป็นปฏิเสธนะในอดีต โอเค ต่อไปคำว่า should not นะคะก็คือ shouldn't shouldn't you shouldn't do that you shouldn't do that เธอไม่ควรทำแบบนั้นนะ <laughs> โอเค shouldn't แล้วก็มีตัวที่เป็น have กับ has ด้วยนะคะ จริงๆแล้วบางครั้งเราเราได้ยินเป็น I don't have และบางครั้งเราจะได้ยินว่า I haven't got ใช่ ความหมายเนี่ยเหมือนกันนะคะ ในแง่ของแปลว่ามีนะคะ I don't have ก็คือไม่มี ถ้าบอกว่า I haven't got ก็แปลว่าไม่มีเหมือนกันนะคะ ดังนั้นเราฝึกออกเสียงตัวย่อไปก่อนนะ ก็คือ have not ออกเสียงว่า haven't haven't นะคะ v v ตัว v นะคะ เอาฟันบนแตะริมฝีปากล่างนะคะ มีเสียงสั่น haven't haven't โอเค I haven't got any money <laughs> ไม่มีเงินเลยสักบาทเดียวเนี่ย I haven't got any money หรืออีกตัวหนึ่งคือ has not นะคะออกเสียงว่า hasn't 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 Okay she hasn't got any children. She hasn't got any children. ไม่มีลูกเลยสักคนเดียวนะคะอ่ะอันนี้กีก็รวมมาให้นะคะคำปฏิเสธแล้วก็เป็นการย่อคำปฏิเสธทั้งหมดทั้งมวลนะคะที่จริงการที่เราเรียนคำย่อเนี่ยเหมือนที่กีเกริ่นไปแล้วนะคะมันมีประโยชน์มากมากเลยนะมันไม่ใช่แค่ว่าเราพูดได้แต่เราจะฟังฝรั่งทันแล้วก็รู้เรื่องเพราะบางครั้งเราเขาพูดตัวย่อมา คำว่าอะไรอ่ะไม่รู้เลยเพราะอะไรเราไม่เคยฝึกตัวย่อมาก่อนเออเราไม่เคยฝึกออกเสียงตัวย่อเราไม่เคยรู้ว่าเฮ้ยสังเกตว่าเอ้ยมันออกเสียงอย่างนี้เนาะโอ้เสียงมันเป็นอย่างนี้เนาะดังนั้นเราก็ฟังไม่ทันถูกไหมคะกีก็เลยเน้นมากว่าให้ทุกคนเนี่ยฝึกตัวย่อไว้ดีกว่านะคะไม่ว่าจะเป็นตัวย่อแบบบอกเล่าหรือว่าตัวย่อแบบปฏิเสธนะคะและทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยกีใส่ไว้ในคอร์สของกีทุกคอร์สถูกต้องนะคะ Kru Gee นะคะก็ชอบที่จะให้นักเรียนฝึกการพูดตัวย่อไม่ว่าจะตัวย่อบอกเล่านะคะหรือตัวย่อปฏิเสธเพราะว่าเราต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อนแล้วหูเราก็จะเปิดมากขึ้นเพราะว่าเราฝึกมาเยอะมากในเรื่องการใช้ตัวย่อนะคะมีทั้งคอร์ส beginners elementary แล้วก็ pre-intermediate นะคะซึ่งช่วงนี้เนี่ยกำลังโปรโมชั่นเป็นโปรโมชั่นพิเศษนะคะโปรโมชั่นส่งท้ายปีนั่นเองนะก็มีโปรโมชั่นอยู่สามแบบให้เลือกนะคะนั่นก็คือโปรแพ็คคู่คุณสามารถเลือกสองคอร์สใดก็ได้ในสี่คอร์สนะคะ beginners elementary pre-intermediate แล้วก็สิบเอ็ดเคล็ดลับปรับสำเนียงนะคะสิบเอ็ดเคล็ดลับปรับสำเนียงเนี่ยสามารถเรียนได้ทุกคนเลยไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้นะคะเพราะว่ากี่เน้นการออกเสียงการทำให้เกิดทำนองทำไมทำนองบางทีเราพูดไม่เหมือนกับเจ้าของภาษาอะไรแบบนี้นะคะก็กี่อธิบายไว้ในคอร์สนี้มีพื้นฐานเยอะพูดได้แล้วแต่อยากปรับการพูดให้ออกเสียงชัดเจนก็เรียนได้เหมือนกันดังนั้นสี่คอร์สเนี้ยถ้าเป็นโปรแพ็คคู่เลือกสองคอร์สนะคะในราคาเดียว แปดพันห้าร้อย บาทโอ้โห แล้วก็อีกโปรหนึ่งนะคะโปรแพ็คสามนั่นก็คือเลือกสามคอร์สใดก็ได้ในสี่อันนี้นะ แล้วก็ราคาเดียวเช่นกัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะแล้วสุดท้ายโปรสำหรับนักเรียนเก่าของกีเองนะคะใครที่รู้สึกไม่อยากซื้อแพ็คคู่ไม่อยากซื้อแพ็คสามนะคะอยากจะซื้อคอร์สเดียวได้เลยนะคะนักเรียนเก่านะซื้อคอร์สเดียวนะคะกี่ลดให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคอร์สไม่ว่าคุณจะซื้อคอร์สใดก็ตามนะคะสำหรับโปรแพ็คคู่และโปรแพ็คสามนะคะมีสำหรับสิบสิทธิ์เท่านั้นนะใครจะเป็นสิบคนแรกนะคะก็ทักมาได้เลยถ้าดูใน YouTube นะคะทักมาที่ LINE Official เป็นลิงก์ให้กดอยู่ด้านล่างคลิปนะคะแล้วก็ถ้าดูใน Facebook แล้วก็ Instagram ก็ทัก Inbox มาได้เลยนะคะจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้เหมือนกัน So that's it for this episode. I hope now you know how to pronounce contractions in negative forms correctly. I encourage you to practice more and more and more so that you're going to improve your pronunciation. You will be confident when you speak. อยากให้ทุกคนมั่นใจนะคะ เวลาที่พูด แต่การที่เราจะมั่นใจได้เนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่า เฮ้ย เราต้องฝึก เราต้องฝึกถูกไหม เราต้องฝึกแล้วก็รู้วิธีออกเสียงที่ถูก แล้วมันจะสร้างความมั่นใจให้เราได้เองนะคะ So that's it. I will see you again in my next episode. Bye for now.